สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มีหลายเสียงนะครับเรียกร้องกันมาว่าให้ผมเนี่ยลองทำ คลิปที่เป็นแบบว่าสอนการทำ wooden table ก็คือพื้นไม้แล้วก็มี background ข้างหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูแต่ว่าขออนุญาตแยกเป็นสองคลิปนะครับ ระหว่าง part หนึ่งกับ part สองนะครับเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมตัดต่อ กับกล้องเลนส์ของผมในในคอมเนี่ยมันจะมันมันเสียอยู่นะเออต้องลงใหม่ประมาณนั้นก็เลยแบ่งเป็นสอง part นะครับผม ก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วผมจะบอกก่อนว่าขั้นตอนการทำภาพเนี้ย ในในสไตล์ของผมเองนะครับมันมีสองแบบนะครับก็คือแบบแรกเนี่ยเราไปถ่าย wooden table ก็คือพื้นไม้ที่แบบ อยู่ตามทะเลในทะเลในรีสอร์ทที่มันยื่นออกไปเลยแล้วก็มันมีแบบ ตัดอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนเหมือนในรูปแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมเอารูปตัวอย่างให้แบบเนี้ย ก็คืออาจจะเป็นพื้นไม้จริงๆเลยก็ได้นะครับ ใช้พื้นไม้จริงๆที่แบบโต๊ะไม้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ที่มันมีรอยตัดอยู่นะครับ แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งคือ เราไปถ่ายพื้นผนังอะไรก็ได้ที่เป็นไม้นะครับ แล้วเราก็ เอามาทำเป็นโต๊ะไม้อีกทีหนึ่งในในโปรแกรม Photoshop แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเองก็ ช่วงนี้ไม่ออกไปไหนนะครับตอนแรกก็คิดอยู่ว่าอืม จะถ่ายอะไรแบบถ่ายไม้สวยๆตรงไหนดีก็เอาเป็นที่หอตัวเองเลยแล้วกันก็คือข้างหลังเนี่ย นี่ก็เป็นพื้นไม้กระดานนะครับ เราเราก็ใช้อันนี้ เราก็ใช้กล้องเลนส์ของเราเนาะ ของผมตัวนี้ก็เป็นอ่า เหมือนเดิมครับผม Canon เจ็ด ดี นะครับ เจ็ด ดี Mark ทู นะครับแล้วก็ใช้เลนส์คิดธรรมดานะครับ สิบแปด ห้าห้า ธรรมดานะครับ แต่ว่าตัวนี้ของผมตัวค่า F เนี่ยมันปรับไม่ได้นะมันได้ค่า F กว้างสุด สามจุดห้า มันมันเสียแล้วอะเนาะอืม ก็คือวิธีการก็นี่ จะเอาพื้นไม้อะไรก็ได้ให้เราสมมุติว่า พื้นทุกอย่างอะเราสามารถเอามาทำเป็นดีไซน์เป็นโต๊ะไม้ก็ได้นะครับซึ่งวันนี้ จริงๆแล้วมันใช้ได้หมดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมจะปรับกล้องเป็นกล้องหลังนะฮะ อ่ะอันนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะเรา เราสามารถถ่ายแต่ว่าเวลาถ่ายเราต้องกดอย่างนี้ มุมประมาณนี้นะครับ พื้นไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ก็พยายามถ่ายให้ชัดนะครับ อันนี้วิธีที่หนึ่งแล้วก็ ก็พื้นไม้อย่างนี้ก็ได้นะ ที่หอผมแล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นพื้นผนังที่ทำด้วยไม้กระดานเราก็สามารถกดถ่ายตรงๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ก็พยายามเอาค่า ไอ เอส โอ หน่อย มืดเลย <laughs> แป๊บหนึ่งผมยังไม่ได้เซตนะฮะ ก็ ค่า shutter speed ก็ต้องลดมาหน่อยให้มัน ให้มันแบบว่าสว่าง แล้วก็พยายามถ่ายให้ชัดนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่ควรถ่ายมือเดียวนะ จับสองมือให้ชัวร์ๆนิ่งๆ ค่า ไอ เอส โอ ให้น้อยที่สุดผมใช้ สามร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะว่าแสงมันจะน้อยนิดนึง แต่ สามร้อยยี่สิบ ก็น่าจะลบน้อยได้ น่าจะส่งผ่านได้นะฮะ อ่า แบบนี้ อาจจะได้ภาพมาแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะใช้เนาะ สิ่งที่ผมจะใช้มันอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ อันนี้ผมจะใช้ประตูไม้อันนี้ ในการทำให้ดูเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ เป็นร่องเป็นร่อง ผมว่ามันน่าจะสวย นะครับ จริงๆมันใช้ได้หลายอย่างนะครับ อยู่ที่เราดีไซน์เนาะ นี่ ผมก็ถ่ายมาประมาณนี้ อืม เห็นไหม พยายามให้ชัดแค่นั้นนะฮะ อ่า ก็นั่นแหละครับ ก็คือถ่ายเวลาถ่ายเราไปเจอที่ไหนก็ได้ เหมือนเป็นพื้นผิวอย่างอื่นก็ได้ แต่เราลองเอามาแบบดีไซน์ปรับรูปร่างให้มันเป็นเหมือนโต๊ะไม้ เหมือนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำอ่า ใน Photoshop กันอีกทีนึง แต่ว่าผมจะแยกคลิปอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวอาจจะใช้เวลาหน่อยนะ คลิปที่สองนะ รอหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าวิธีการถ่ายก็ทำให้ดูแล้วว่า เนี่ย สมมุติเราเจอผนังเราก็พยายามถ่ายให้มันเป็นแบนๆนะฮะ ไม่จำเป็นต้องถ่ายอย่างนี้ ก็คือเหมือนถ้าเราไปเจอเป็นพื้นไม้เลย โต๊ะไม้ที่มันยื่นออกมาอย่างเงี้ย มันยื่นออกมาแค่เนี้ย เออ แล้วมันสั้นๆ เราก็อาจจะตั้งกล้องแล้วถ่ายแบบเนี้ย ให้มันเห็นยื่นออกไป เออ อันนั้นอ่ะ เราอาจจะ ถ่ายติด background มาด้วย แล้วเราค่อย retouch ทีหลังก็ได้เนาะ หมายถึงว่าค่อย crop ส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าแบบว่าเราไม่ได้ไปอะไรเงี้ย ก็ใช้เป็นพื้นไม้อย่างนี้นะ ก็อาจจะหาพื้นอะไรอย่างที่บอกไปแล้วก็ ตัดตัดมานะครับ เดี๋ยวผมย่อให้ดูดีกว่า ผมอธิบายไม่ค่อยเก่งก็ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะทำให้ดูนะ แล้วก็ทำแบบง่ายๆด้วยนะครับผม ใครที่เอาไปต่อยอดได้เก่งกว่าผมก็ยินดีด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปดูนะ ตามภาพที่ถ่ายเมื่อกี้ โอเค